www.s-amulet.com ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมทนายชาติ ราชครู มารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจผมก็มานั่งคิดทำคลิปสำหรับคลิปนี้นำเสนอคุณผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยวัตถุมงคล ทางด้าน เสริมเมตตา เสริมการค้าการขาย เสริมกิจการ เสริมการทำมาหากินให้เจริญก้าวหน้ามีโภคสมบัติหลั่งไหลมาไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมาลูกค้าไหลมาเทมาโชคลาภไหลมาเทมาดังนั้นจึงจะเสนอ พระผง ทรงสี่เหลี่ยมเป็นรูปหลวงปู่สุภากันตสีโลแห่งวัดเขารังหรือว่าวัดศีลสุภารามจังหวัดภูเก็ตส่วนด้านหลังเป็นพระยันแมงมุมดักทรัพย์ครับ วัตถุมงคลขลังในคลิปนี้คือพระผงทรงสี่เหลี่ยมหลวงปู่สุภาสร้างในวาระหลวงปู่ท่านครบรอบ108 ปีมหามงคลหูยพระเถราจารย์อายุครบ108 ปีเป็นมหามงคลอย่างที่สุดครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่สุภากันตสีโรเป็นพระอริยสงฆ์5แผ่นดินหลวงปู่สุภาท่านเป็นพระเถราจารย์ผู้มีบารมีธรรมสูงมีวัดปฏิบัติสมกับเป็นพุทธบุตรยิ่งไปกว่านั้นท่านยังมีเวทวิทยาคมสูงส่งเป็นอย่างยิ่งในยุคกึ่งพุทธกาลเนี่ยพูดได้เลยว่าท่านเป็นหนึ่งในเนื้อนาบุญเป็นล่มโพใหญ่ใบหนาสำหรับศิษยานุศิษย์ผู้เคารพนับถือต่างๆลูกหลานว่านเครือต่างๆจะได้พึ่งพาอาศัยใบบุญอาศัยพุทธคุณอาศัยสังฆบารมีของหลวงปู่สุภานำพาชูชุบอุปถัมภ์ชีวิตของแต่ละคนให้มีแต่ความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้าวัฒนาสถาวรครับคุณผู้ชมที่รักพระผงที่ผมนำมาเสนอในคลิปนี้แหมมองเผินๆ ก็เหมือนพระผงของพระเกจิอาจารย์โดยทั่วไปแต่ต้องมีข้อดีต้องดีต้องเด่นสิครับไม่อย่างนั้นผมทนายชาติ ราชครูจะเลือกเฟ้นเสาะแสวงหา นำมาให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบทำไมล่ะถ้าดีเพียงแค่พระผงโดยทั่วไปเอาอย่างนี้มาดูกันเป็นข้อๆดีกว่าครับพระผงทรงสี่เหลี่ยมของหลวงปู่สุภาที่นำเสนอสร้างในมงคลวาระมหามงคลจริงๆ108 ปีหลวงปู่สุภามีอายุ108 ปีจึงสร้างพระผงมหามงคลองค์นี้รุ่นนี้ที่นำเสนอในคลิปเป็นเนื้อผงผสมว่านวิเศษแล้วก็เข้าใจว่ามีชานหมากที่หลวงปู่ท่านเคี้ยวท่านเสกเอาไว้ด้วยนะเพราะว่าลักษณะองค์พระเป็นเนื้อสีชานหมากยิ่งไปกว่านั้นนะด้านหน้าก็เป็นรูปหลวงปู่สุภานี่แหละครับครึ่งองค์ แล้วก็ มีความสวยงามว่ากันง่ายๆช่างแกะแม่พิมพ์ได้สวยสดงดงามมากด้านหลังทีนี้ด้านหลังอยากให้คุณผู้ชมได้ชม โอ้หลังไม่มียันทางขอมหรือว่ายันทางพระเลขพระยันต่างๆมีแต่รูปแมงมุม <laughs> มีแมงมุมแล้วก็ถักชักเป็นใยแมงมุมห้อมล้อมตัวเองเอาไว้นี่คือพระยันแมงมุมดักทรัพย์ซึ่งหลวงปู่สุภากันตสีโลท่านไปเล่าเรียนมาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ศุขเกสโลแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับอ้าวผมทนายชาติราชครูพูดให้ท่านฟังก็จะดูกระไรอยู่เอาอย่างนี้ ผมหยิบหนังสือมาเล่มหนึ่งเป็นหนังสือ106ปีหลวงปู่สุภากันตสีโลนี่หนังสือนี้เป็นของวัดออกโดยแท้นะครับเป็นหนังสือของทางวัดเลย แล้วก็ออกในวาระหลวงปู่สุภาอายุ106ปีทีนี้มีข้อความบางข้อความอยากจะอ่านให้คุณผู้ฟังที่รักได้ฟังกัน ผมพลิกหนังสือมาที่หน้า23ข้อความนี้เป็นข้อความสำคัญว่าด้วยเรื่องพระยันแมงมุมมหาลาภของหลวงปู่สุภาซึ่งถือว่าเป็นตำนานพระยันอันศักดิ์สิทธิ์สมควรที่คุณผู้ฟังจะได้รับรู้รับทราบเพื่อเป็นเครื่องปลอบประโลมใจและเป็นเครื่องตั้งมั่นให้เกิดศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงปู่สุภาต่อไปข้อความในหนังสือหน้า23มีข้อความดังนี้ครับ สุดยอดเคล็ดวิชาสำนักวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลังจากหลวงปู่ศุขปรารภการจะให้หลวงปู่สุภากลับสู่เส้นทางธุดงค์ หลวงปู่สุภาก็ได้กำหนดวันที่จะออกเดินทางจากวัดปากคลองมะขามเฒ่า และเมื่อใกล้เวลาจะเดินทางกลับเพียง2 วัน หลวงปู่ศุขก็ได้ให้หลวงปู่สุภาเตรียมตัวเรียนวิชาที่เป็นสุดยอดเคล็ดวิชาที่หลวงปู่ศุขบอกว่าจะสอนให้กับหลวงปู่สุภาเป็นคนแรกและคนสุดท้ายด้วยหาผู้มีวาสนาบารมีจะเรียนได้ยากเต็มที่ ดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูบุหรี่ถูกลูกศิษย์หลวงปู่ศุขจัดเตรียมไว้ให้หลวงปู่สุภาเรียบร้อยเพื่อเป็นเครื่องบูชาครูและเข้าไปกราบถวายเครื่องบูชาครูกับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้ว หลวงปู่ได้นำไปวางไว้บนที่บูชาพระแล้วบอกกับหลวงปู่สุภาให้รอเวลาตอนสงัดคนจะสอนเคล็ดวิชาให้จนหมดพร้อมกับมอบตำราให้ไปติดตัว วันเพ็ญขึ้นแสงเดือนสาดส่องไปทั่ววัดปากคลองมะขามเฒ่าตะเกียงลานถูกจุดขึ้นไล่ความมืด หลวงปู่ศุขนั่งอยู่ตรงหน้าหลวงปู่สุภาท่านกล่าวขึ้นด้วยเสียงอันเปี่ยมไปด้วยพลัง วิชานี้เรียกว่าแมงมุมมหาลาภต่อไปเณรน้อยจะต้องสงเคราะห์ผู้คนอีกมากความจนความขัดข้องการทำมาหากินฝืดเคืองเป็นทุกข์อย่างยิ่งสำหรับฆราวาส นี่คือสิ่งที่จะช่วยให้เขาพ้นจากทุกข์ทางโลก ทำไมจึงต้องเป็นแมงมุม มีเรื่องราวที่เณรน้อยควรจะรู้ไว้เป็นเครื่องประเทืองปัญญา เณรน้อยเคยเห็นแมงมุมตัวไหน อดอยากปากแห้งตายคาใยที่มันชักไว้ดักอาหารหรือไม่ แมงมุมเป็นสัตว์ขยันและสะอาด แมงมุมไม่ออกล่าเหยื่อไปตามที่ต่างๆเหมือนสัตว์ทั่วไปแต่แมงมุมจะชักใยสร้างอาณาเขตเอาไว้เพื่อดักแมลง ใยของแมงมุมกว่าจะเป็นใยได้ต้องมีความมานะพยายามอย่างยิ่ง ที่ว่าแมงมุมเป็นสัตว์สะอาดก็คือมันจะไม่ล่าเหยื่อนอกเขตใยของมัน มันจะไม่ไล่ให้แมลงตกใจบินหรือคลานมาติดที่ใยของมันแต่มันจะรออยู่กับที่รอจนเหยื่อหลงเข้ามาติดใยของมัน มันจึงออกมาพันซ้ำด้วยใยและจับกิน พูดให้ฟังง่ายๆก็คือแมงมุมจะกินสัตว์ที่ถึงฆาตหรือถึงแก่วาระหมดชีวิตถือว่าเมื่อหลงเข้าไปในใยที่ดักไว้คือแมลงที่หมดเวลาอยู่บนโลกนี้ ถือว่าหมดเวลาถึงที่ตายแล้วจึงมาติดใย ไม่ต้องออกล่าเหยื่อก็มีแมลงหลงเข้ามาให้กิน จนเจ้าแมงมุมหมดบุญคือตายจากโลกไปตามกำหนดเวลา การเปิดร้านค้าขายเปิดบริษัทขายสินค้าก็เช่นกัน เหมือนกับแมงมุม คือดักชักใยล่อเอาไว้หากไม่มีลูกค้าหรือแมลงมาติดก็จะมีชีวิตอยู่ไม่ได้หรือกิจการต้องล้มไปในที่สุดการทำแมงมุมชักใยคือการใช้วิชาอาคม สร้างแมงมุมแล้วใยอาคมเพื่อให้บริษัทห้างร้านที่มีแมงมุมชักใยอาคมนี้ อยู่ก็จะมีลูกค้ามาติดต่อมาซื้อมาขายมาแลกมาเปลี่ยนอย่างคึกคักมีกำไรสมดังที่คิดไว้โอ้โหนี่มีข้อความต่ออีกเป็น2หน้า3หน้าผมขออนุญาตยกมาให้ท่านชมให้ท่านฟังเท่านี้ก่อนนะครับนี่คือเคล็ดวิชาแมงมุมดักทรัพย์ของหลวงปู่สุภาซึ่งท่านเล่าเรียนมาจากยอดปรมาจารย์พระในยุครัตนโกสินทร์นี่เรื่องอภิญญาบารมีไม่มีใครเกินท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับนี่จึงเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่ายันด้านหลังเป็นยันแมงมุมดักทรัพย์ พระผงรูปหลวงปู่สุภาเป็นทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็มีดีที่เนื้อหามวลสารคือเป็นเนื้อผงวิเศษผสมว่านชานหมากของหลวงปู่และยันหลังเป็นยันแมงมุมดักทรัพย์ท่านก็จะเห็นว่า ข้อความโดยละเอียดผมอ่านให้ท่านฟังแล้วลองพิจารณาประมวลดูแล้วท่านก็จะทราบด้วยตัวท่านเองว่าพระผงที่ดูเหมือนธรรมดาธรรมดาองค์นี้แหละครับแท้จริงแล้วจะมาต่อเสริมเพิ่มฐานเพิ่มการค้าการขายในชีวิตของท่านให้เจริญก้าวหน้ามีกำไรมากลูกค้าเข้ามาอุดหนุนจุนเจือกิจการค้าการขายเจริญก้าวหน้าเป็นร้อยพันเท่าทวีด้วยเหตุพระยันแมงมุมดักทรัพย์อันสุดวิเศษของหลวงปู่ศุขซึ่งฝากไว้ให้กับหลวงปู่สุภาและหลวงปู่สุภาท่านก็ทำฝากไว้คู่แผ่นดินมอบให้กับกุลบุตรกุลธิดาลูกหลานเหลนโหลนลูกศิษย์หลานศิษย์ซึ่งเกิดทันท่านก็ดีเกิดไม่ทันท่านก็ดีแต่มีบุญกิริยาเกื้อหนุนกันอยู่จึงทำให้บังเอิญมาเจอคลิปนี้บังเอิญมาฟังผมพูดแล้วบังเอิญเกิดความเลื่อมใสเคารพศรัทธาบังเอิญอยากจะได้วัตถุมงคลดีๆนี้ไว้ติดตัวไว้ติดบริษัทห้างร้านต่างๆเพื่อก่อเกิดเชิดชูให้ชีวิตตัวเองได้ความสุขความเจริญทำมาหากินดีนี่ครับจึงเป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่ภูมิใจนำเสนอท่านในคลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้คงจะถูกต้องครบถ้วนขอสมมติยุติจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลใดๆมานำเสนอให้ท่านได้รับรู้รับทราบต่อไปอีกท่านที่ชมคลิปแล้วต้องการจะบูชาวัตถุมงคลในคลิปนี้หรือวัตถุมงคลก่อนหน้าท่านกรุณาชมคลิปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี QR code ปรากฏขึ้นให้ท่านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนเมื่อท่านสแกนแล้วจะก่อกำเนิดเกิดเป็นลายทีนี้ท่านกับผมก็จะได้พบปะพูดคุยกันได้โดยถนัดถนีส่งรูปพระเครื่องให้ท่านชมได้อย่างจุใจครับคลิปนี้ก่อนจะจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
สวัสดีครับ